มุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคารานิ กิริงกสวรังอติมาสภูตังทาวาคิจักกมสเนวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาสิตวะ
มุนินโท
ตันเตสสะภวตุเตสยมังคารานิ
อุ
คิตคากมติหาตสุธารุนันตังทาวันติโยสนปะทังคุริมานวันตังอิติปิสัง กมโนสิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคารานิ
ตวาน
กาตมุทารังอิวกาปินิยาจินจายทุจวจนัง
ชนะกาย
ยามาเสตันเสนะโสมวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคารานิ
สัจจัง
วิหายามติจาจักวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัสสริโต
ชิตวา
มุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคารานิ
นันโท
ปนันทภุชคังวิพุทังมหิทิงพุตเตนะเทระพุทธเคนะธรรมาปยันโต
อิทู
ปเทสวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคารานิ ปเทติพุทธเคนะสุธาตหะทังพรัมมังวิสุติจุตินิติภกานิทานังญาณากะเทนะ
วิธินา
ชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคารานิ อิพุทธสยมังคาราอัตถกาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตตวา
นิโม
ขังสุขังอธิคเมยะนะโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายะสาปปานินางปุเรตวา
ปารมี
สัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเสนะโหตุเตสยมังคารังชยันโตโพธิยามุเรสักยาดังนั้น
ทิวัต
ตโนเอวังตวังวิชโยโห หิจยาสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร
อภิเส
เกสาภพุทธานังอังคัมปะโตปโมทานติสุนากตังสุมังคารังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยีทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมัง
วาจา
กัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปะเนติเตปะทากินาปะทากินานิกัตตวานรปันตเท ปะทาคิเนภวตุสัพพมังคารังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุสีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารัง
รักขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุสีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุสีภวันตุเต
ลุกขึ้นค่อยกันนะ